ทำนายดวง 12 นักษัตรประจำเดือนเมษายน 2568 สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ใน 3 นักษัตรด้วยกันคือ ผู้ที่เกิดในปีชวด ปีฉลู และปีขาล สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวง 12 นักษัตรประจำเดือนเมษายน เดือนนี้เป็นเดือนสำคัญ เพราะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ก็คือวันสงกรานต์นั่นเอง โบราณจะเรียกว่าเป็นวันเถลิงศกใหม่ ซึ่งก็หมายความว่าเป็นวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ในแบบไทย และในทางศาสตร์พยากรณ์เมื่อมีการเปลี่ยนศักราชใหม่ ดวงชะตาแต่ละดวงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เรามาดูกันว่าในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และแต่ละดวงจะดีหรือร้ายอย่างไร ตามปีเกิดหรือว่าปีนักษัตรของแต่ละคน เริ่มตั้งแต่ปีชวดไปจนถึงปีกุล รวมทั้งหมด 12 นักษัตร เราไปดูคำพยากรณ์ใน 3 นักษัตรกันเลยครับ ดวงชะตาคนเกิดปีชวด ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ดวงชะตาในเดือนนี้ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตพอสมควรครับ เพราะดวงด้านต่างๆยังไม่ค่อยปรับตัวดีขึ้นเท่าที่ควร ยังมีปัญหาติดขัดไม่เป็นดังใจในหลายๆเรื่อง ซึ่งบางครั้งก็เกิดจากผลของการกระทำของตัวเราเอง ที่มันอาจจะไม่ถูกต้องมาตั้งแต่แรก หรือมีปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ยังปล่อยปละละเลยให้ปัญหามีอยู่อย่างเดิม ซึ่งระยะนี้ปัญหาเก่าๆก็ยังมีอยู่ต่อไป และอาจจะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาเพิ่มได้ด้วย ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้ครับ อุปสรรคในชีวิตก็ยังไม่คลี่คลายไปได้ง่ายๆ ซึ่งบางครั้งถ้าว่ากันแล้ว ก็จะยังเป็นจังหวะที่ดวงไม่ค่อยดีด้วย ที่ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จ ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ การกระทำสิ่งต่างๆ เกิดความผิดพลาด มีผลเสียเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าจังหวะดวงยังไม่ดี อะไรๆก็เลยจะดูแย่ไปหมด แต่ถ้าถามว่าแล้วเดือนนี้มีดวงด้านไหนที่ดีบ้าง หรือว่าดวงจะแย่ทั้งหมด ก็ตอบได้เลยครับว่าไม่ถึงขนาดนั้น ที่ดวงคนเราจะแย่ไปทุกเรื่อง มันก็คงต้องมีเรื่องดีๆแทรกเข้ามาบ้าง ไม่งั้นคงอยู่กันไม่ได้ ถ้าไม่ได้ถึงขนาดดวงตกกันจริงๆแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ยังจะมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง อย่างดวงชะตาของคุณในระยะนี้ สิ่งที่เป็นเรื่องดีที่สุดก็มี โดยจะมีอยู่ด้วยกัน2เรื่อง ที่พอจะหวังพึ่งพาอาศัยได้บ้าง คือ 1 เรื่องการงาน และ 2 เรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุน หรือว่าเกื้อกูลกัน เป็น2เรื่องหลักๆที่พอจะช่วยฉุดให้ดวงไม่แย่ไปมาก เดี๋ยวค่อยไปดูในรายละเอียดกันทีหลังครับตอนทำนายดวงอย่างละเอียดแต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็ฝากเตือนเรื่องของการดำเนินชีวิตว่าอย่าประมาท มีสติมีเหตุผล ไม่ว่าจะเจอปัญหาร้ายแรงแค่ไหน ก็ใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหา หาทางออกที่ดีที่สุดแก้กันไปทีละเรื่องครับ พยายามอย่าเอาทุกปัญหามาสุมรวมกัน มันจะดูแย่และหนักหนาสาหัส และไม่สามารถจะมองเห็นทางออกทางแก้ไขได้ ก็แนะนำครับระยะนี้ใครมีปัญหาชีวิตเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินการเงินปัญหาเรื่องคนเรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ลองลำดับความสำคัญก่อนหลังว่าอะไรเร่งด่วนที่สุดที่ควรจะแก้ไขมันก่อน ก็แก้ในส่วนนั้นให้ได้ก่อนครับจากนั้นก็ทยอยแก้เรื่องอื่นๆที่รองลงมา ปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตก็จะหมดไปได้ในที่สุดครับ ถึงบางครั้งมันต้องใช้เวลานาน ก็ยังดีกว่าไม่ได้แก้ไขมันเลย เพราะสุดท้ายมันก็ต้องจบลงอยู่ดี เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าสิ่งใดๆในโลกล้วนอนิจจัง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไป ความสุขความทุกข์ก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นได้ มันก็จบลงได้ ปัญหาอุปสรรคเกิดได้ก็คลี่คลายจบลงได้ในที่สุดเมื่อถึงเวลาของมันครับ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆแก้ปัญหาชีวิตกันไป ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็สู้กันต่อไปครับ สักวันมันก็ต้องดีขึ้นไม่ช้าก็เร็ว ส่วนเรื่องดวงการเงินระยะนี้ ก็ยังต้องระมัดระวัง รัดเข็มขัดกันต่อไปอีกสักระยะก่อน รอให้อะไรหลายๆอย่างปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะดวงการเงิน ถ้าดวงปรับตัวดีขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ แต่ระยะที่ดวงยังไม่ค่อยดีก็ต้องประคับประคองกันไปก่อนครับ ให้ผ่านช่วงระยะนี้ไปได้ก่อน แล้วต่อไปดวงก็จะดีขึ้นครับ เดือนนี้การใช้จ่ายต่างๆก็ต้องวางแผนคิดกันให้รอบคอบ จากแต่ก่อนอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะซื้ออะไรก็ควักเงินจ่ายทันทีโดยไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง บางอย่างก็ยังไม่จำเป็นกับชีวิต เงินทองรั่วไหลไปกับสิ่งต่างๆโดยไม่รู้ตัว ว่าแต่ละเดือนเราจ่ายอะไรไปบ้าง แล้วมันคุ้มค่ากับที่จ่ายไปมากน้อยขนาดไหน ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีครับ ที่จะมานั่งตรวจดูว่าเดือนเดือนเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ทำไมเงินมันถึงไม่ค่อยเหลือ อะไรประหยัดได้ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดไปก่อนครับใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น เน้นเก็บออมเงินไว้มากๆเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนใคร เดือนนี้เรื่องการเงินก็ให้เน้นประหยัดครับอย่าเสียเงินเยอะโดยไม่จำเป็น ก็จะผ่านระยะนี้ไปได้ด้วยดีครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ก็จะบอกว่าเป็นดวงที่ดีที่สุดในเดือนนี้เลยก็ว่าได้ครับ เรื่องอื่นๆอาจจะดูแย่หมด เหลือก็คือเรื่องงานที่ยังดีอยู่ ก็นับว่าดีมากแล้วครับ มีงานทำก็มีเงินใช้ ถึงระยะนี้มันไม่ค่อยจะพอใช้ก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีงานทำอยู่ ให้ขยันตั้งใจทำงาน อย่าวอกแวก กอดงานเอาไว้แน่นๆครับ อย่าให้มันหลุดลอยไป เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ ที่จะช่วยฉุดดึงให้ดวงกลับมาดีขึ้นได้ ใครที่คิดจะลาออกเปลี่ยนงาน จากทำงานประจำมาทำธุรกิจ มาประกอบอาชีพอิสระ ก็คิดให้ดีๆครับ คิดให้เยอะๆ เดี๋ยวจะหาว่าหมอดูไม่เตือน เพราะระยะนี้ดวงก็แย่อยู่แล้ว ถ้าลาออกจากงาน จากที่ดวงแย่ๆ จะกลายเป็นสาหัส ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ ระยะนี้ดวงไม่ควรเปลี่ยนงานด้วยประการทั้งปวง ตอนนี้งานที่ทำอยู่ บางทีมันก็อาจจะมีปัญหา เหนื่อยยากมีอุปสรรค ก็ต้องอดทนไปก่อนครับ รอให้ผ่านช่วงระยะนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าต่อไปดวงก็จะดีขึ้นกว่านี้ ก็รับรองว่าไม่นานเกินรอครับ และเรื่องดีๆอีกเรื่องที่จะนำมาบอกกันในเดือนนี้ก็คือ เรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูล ระยะนี้ถึงดวงจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง คือคนใกล้ตัวของคุณ ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยดี ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน โดยเฉพาะเพศตรงข้าม คู่ครอง คนรัก ยังจะอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมให้กำลังใจ และช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ กำลังใจดีๆ ก็มักจะมาจากเพศตรงข้ามอยู่บ่อยๆ ถึงจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ตาม แต่คุณก็จะได้กำลังใจดีๆ ที่จะทำให้คุณมีพลังลุกขึ้นมาต่อสู้กันอีกครั้ง เท่านี้ก็ดีมากแล้วครับ จะหวังให้ช่วยเหลือเรื่องใหญ่ๆกว่านี้ อย่างเรื่องเงินเรื่องทอง ก็อาจจะช่วยเหลือไม่ได้มากตามที่หวัง ซึ่งเรื่องนี้คุณอาจจะต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองมากกว่า เพราะตอนนี้ต่างคนต่างก็แยกกันไปหมด ไม่ค่อยจะมีใครช่วยเหลือใครได้อย่างเต็มที่ ลำพังตัวเองก็ยังจะเอาตัวแทบไม่รอด จะไปช่วยอะไรใครได้มาก จะช่วยได้ก็เพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็พึ่งตนเองเป็นดีที่สุดครับ แล้ววันหนึ่งมันก็จะดีขึ้นเอง ส่วนทางด้านสุขภาพ ระยะนี้ก็ยังแข็งแรง ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร โรคภัยไข้เจ็บหนักๆ ดูแล้วไม่มี ก็นับว่าเป็นเรื่องดีอีกเช่นกันครับ เพราะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บางทีเงินก็ซื้อไม่ได้ คนที่ไม่มีโรคภัยรุมเร้า ก็นับว่าเป็นคนที่เกิดมามีบุญทีเดียว เพราะอย่างบางคนมีเงินมีทองเยอะ ร่ำรวยมาก แต่สุขภาพย่ำแย่ หาหมอเป็นว่าเล่น แบบนี้เงินทองก็แทบไม่มีความหมาย ถ้าเลือกได้ขอสุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวก็มีแรงหาเงินหาทองได้เอง ก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงแบบนี้กันไปตลอดครับ เพราะต่อไปมันจะต้องใช้กันอีกเยอะ ส่งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าระยะนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงๆควรอยู่นิ่งๆเก็บเนื้อเก็บตัวจะปลอดภัยกว่า รอให้ดวงปรับตัวดีขึ้นก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ เรื่องการลงทุนร่วมหุ้นประกอบธุรกิจ ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มก็ให้ชะลอออกไปอีกหน่อยจะเป็นการดีครับ และการเสริมดวงก็จะช่วยให้ดวงดีขึ้นได้ถ้ามีโอกาสก็ขอแนะนำครับ ให้เสริมดวงด้วยการบริจาคหนังสือตำราที่ไม่ใช้แล้วให้กับเด็กๆผู้ที่ด้อยโอกาส หรือถ้ามีใครมาขอหนังสือที่เราไม่ได้อ่านไม่ได้ใช้แล้ว ก็ยกให้เขาไปเลยฟรีๆครับ จะเป็นการแก้เคล็ดเรื่องนี้ ให้พบกับทางออกทางแก้ไขปัญหาในชีวิต ช่วยปรับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นได้ ก็แนะนำครับให้หาเวลาไปเสริมดวงกันในเดือนนี้ครับ ดวงชะตาคนเกิดปีฉลูประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 และภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ก็จะมีทั้งเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และเรื่องที่ต้องระวังในช่วงระยะนี้ แต่ในภาพรวมดวงส่วนใหญ่ก็ล้วนส่งผลไปในทางดีเป็นส่วนมากครับ จะมีปัญหาก็แค่เล็กๆน้อยๆที่แก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ โดยเฉพาะเรื่องของการงานการลงมือทำสิ่งต่างๆระยะนี้คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นดังใจ หรือมีเรื่องหงุดหงิดเกินใจอยู่บ่อยครั้ง ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าใครติดต่อพูดคุยกันมากก็อาจจะสร้างปัญหาความยุ่งยากใจให้เกิดขึ้นได้ ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารกัน คำพูดบางอย่างที่เป็นไปในลักษณะตรงไปตรงมาเกินไป บางครั้งก็ไม่ส่งผลดีต่อผู้ฟัง และตัวเราเองเพราะบางทีคำพูดคนอื่นที่ตรงๆอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรไปพูดอะไรที่ไประคายหูคนอื่น ก็จะไม่ค่อยมีใครพูดกับเราแบบนั้นเช่นกัน เรื่องปัญหาอุปสรรคในระยะนี้ ก็จะเป็นในลักษณะคือไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่มันจะเป็นเรื่องหงุดหงิดกวนใจ เรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่มันก็สร้างความรำคาญใจให้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางออกหรือวิธีแก้ที่ดีก็คือ ถ้าเรื่องไหนไม่ใช่เรื่องงานโดยตรงไม่ได้มีสาระอะไร ก็อย่าไปพูดอะไรให้มากความจะดีกว่าครับ หรือว่าติดต่อคุยกันเท่าที่จำเป็นก็พอ ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องแบบนี้ลงไปได้ และเดือนนี้ดวงที่โดดเด่นมากที่สุด ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2เรื่องหลักๆครับ คือดวงทางด้านโชคลาภและการเงิน ส่วนด้านอื่นๆก็จะดีลดหลั่นกันไป อย่างเช่นเรื่องของการงานชีวิตรักครอบครัว ก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องฝากเตือนกัน อันดับแรกเราไปดูดวงที่เด่นๆกันก่อนเลยครับนั่นก็คือ ดวงทางด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้คุณค่อนข้างมีโชคในหลายๆทาง เพราะว่าดวงโชคลาภระยะนี้เริ่มมีกำลังที่เข้มแข็ง โดดเด่นที่สุดในดวงชะตาเลยทีเดียว จะส่งผลให้คุณทำอะไรก็จะมีโชคได้สมหวังดังใจเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งโชคลาภในระยะนี้ก็จะเกิดขึ้นได้หลายลักษณะ ที่เด่นๆเลยก็คือ โชคจากการเดินทาง การเคลื่อนที่สัญจร ไปติดต่อผู้คนหมู่มาก จะบังเกิดโชคลาภอันดี การเดินทางจะบังเกิดลาภผลตามมา ยิ่งถ้าได้เดินทางไกลๆ ไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างประเทศ จะมีโชคดีตามมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อย่างเช่น ช่วงนี้ใครเดินทางกลับบ้าน กลับภูมิลำเนา ไปท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์หรือช่วงหยุดยาว ก็อาจจะมีโอกาสได้ผ่านวัดวาอาราม หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ลองน้อมจิตอธิษฐานขอพร หรือถ้ามีโอกาสได้เข้าไปจุดธูปกราบไหว้ ก็ยิ่งจะเป็นการดี เพราะโชคจะเข้าข้างคุณเป็นอย่างดี จะมีโอกาสที่พรต่างๆ ที่ขอไปจะมาเกิดผลสำเร็จตามมา หรือใครเข้าวัดแล้วจะลองเสี่ยงโชคซื้อหวย ก็ถือว่าเป็นโชคที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางเช่นกัน นอกจากนี้ยังรวมไปถึงโชคจากการได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องเหนื่อยมาก หรือมีอุปสรรคเยอะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าช่วงนี้คุณหวังเรื่องอะไร ก็จะมีโอกาสได้ตามที่หวัง เพราะดวงหลายๆอย่างเริ่มจะเป็นใจ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ที่จะทำให้คุณมีความสุขขึ้น จากสิ่งที่มุ่งหวังและเป็นจริง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้ทุกอย่างตามที่หวังครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน ก็เป็นไปในแนวทางเดียวกับดวงโชคลาภ คือปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว ยิ่งเดือนนี้คุณมีโอกาสมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาจากหลากหลายลักษณะด้วยกัน อย่างเช่นว่าอาจจะได้จากขายที่ขายทาง ได้เงินมรดกจากคนตาย เงินประกันต่างๆ ซึ่งดวงระยะนี้คุณมีโอกาสสูงในเรื่องเหล่านี้ครับ มองแล้วภาพรวมดวงการเงิน จึงเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ครับ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทองเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง รวมๆแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียว ที่คุณจะมีโอกาสได้ในระยะนี้ครับ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องเสี่ยงโชค เรื่องถูกรางวัลด้วย ถ้าได้ทั้งหมดนี้ก็นับว่าดวงเฮงดวงปังมากทีเดียว ไหนๆก็ทายแล้ว ก็ขอให้ได้กันครบทั้งหมดที่กล่าวไปครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังในการทำงานให้ดีครับ เพราะอาจจะมีเหตุไม่เป็นดังใจ การงานติดขัด ผิดพลาด มีปัญหา ถ้าปล่อยปละละเลยมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียตามมา ก็บอกง่ายๆว่าระยะนี้การงานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหน ประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น2เท่าในการทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ กฎเกณฑ์เงื่อนไข หรือว่าข้อตกลง เหล่านี้ต้องดูให้รอบคอบครับ เพราะอาจจะมีข้อผิดพลาด เสียเปรียบ หรือว่าถูกหลอกถูกโกง โดยเฉพาะคนทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุน ก็ต้องระมัดระวังให้มากในระยะนี้ครับ ฝากเตือนอีกเรื่อง เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของคนที่ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน หรือว่า partner ต่างๆ ระยะนี้การสื่อสารก็ต้องให้ชัดเจน ตรงไปตรงมา เพราะจะมีโอกาสอาจจะเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนขึ้นได้ หรือว่าเข้าใจผิดถ้าพูดกันไม่ชัดเจน และก็ยังมีเรื่องของการเลี้ยงสังสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน ตอนกินกันก็ดีอยู่หรอกครับ แต่พอตอนจ่ายก็ต้องระวัง คุณอาจจะต้องจ่ายคนเดียว บางคนบอกให้ออกไปก่อน แล้วก็หายเงียบก็มี ก็ต้องระวังไว้ในช่วงนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงความรักครอบครัว สำหรับคู่รักหรือว่าคนในครอบครัว ที่หวังอยากจะได้ลูกได้บุตร ระยะนี้คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดี ได้มีทายาทไว้สืบสกุล ซึ่งบางคนก็อาจจะโชคดีกว่านั้น คืออาจจะได้ลูกแฝดครั้งเดียวจบเลย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ ก็ยังเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังให้มาก ในเรื่องของสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บ ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่ากำเริบขึ้นได้ ในคนที่มีโรคประจำตัว คนเหล่านี้ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าคนปกติ โดยเฉพาะในเรื่องของสภาพอากาศ ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ยา แพ้สารเคมีต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังให้มากหน่อยในช่วงระยะนี้ครับ ใครจะเดินทางไปไหน ไปท่องเที่ยว ไปกินของอะไร ก็ต้องระมัดระวังให้มาก อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ฝากทิ้งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน ระยะนี้ดวงการงานค่อนข้างแย่หน่อย หนักเบาแตกต่างกันไปตามดวงชะตาของแต่ละคน แต่เพื่อเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดในเรื่องงานให้กลับมาดีขึ้น เจริญก้าวหน้าตามที่มันควรจะเป็น ก็แนะนำครับในช่วงระยะนี้ให้หาเวลาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ เพื่อเสริมดวงการงาน ธุรกิจ การค้า การขาย หรือว่าการลงทุนต่างๆ ขอพรให้ประสบผลสำเร็จ ก็ขอแนะนำครับในช่วงระยะนี้ ดวงชะตาคนเกิดปีขาล ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 ทางด้านภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ ต้องบอกกันก่อนเลยครับ ว่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างวุ่นวายทีเดียว บอกไว้เลยเพื่อเตรียมรับมือกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าระยะนี้ดวงชะตามักขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ บางวันดี บางวันแย่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา บทจะดีก็ดีได้ไม่นาน อีกวันต่อมาก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายปวดหัวเกิดขึ้น เรียกว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์ ไม่รู้เรื่องอะไร มีเข้ามาตลอด จะอยู่นิ่งๆ สงบหน่อย ก็ไม่ได้นาน วุ่นวายปวดหัวกับคนรอบข้างเยอะทีเดียวในระยะนี้ครับ และยิ่งใกล้ถึงวันสงกรานต์ด้วย ก็จะหนักขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าใครจะเตรียมเดินทางแล้วก็วุ่นวายกันสนุกทีเดียวครับ ถ้าใครจะเดินทางช่วงสงกรานต์ก็ต้องบอกว่าคุณต้องเตรียมพร้อมกันตั้งแต่ต้นเดือน ไม่งั้นไม่ทัน เพราะจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้นก่อนหยุดยาว หรือมีสิ่งที่ต้องทำหลายเรื่อง บางทีเราไปเร่งทำตอนใกล้จะหยุด มันไม่ทันครับ ก็ควรเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆ ระยะนี้ฝากเตือนอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของการคบคน เพราะคนที่เราคบค้าสมาคมด้วย หรือคนรอบข้างที่ติดต่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม บางครั้งก็อาจจะเจอคนที่ดีมีน้ำใจ มีความจริงใจที่ดี แต่บางคนก็ตรงกันข้าม ปากอย่างใจอย่าง หน้าไหว้หลังหลอก มีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝง ดูไม่ค่อยจะจริงใจ เพราะฉะนั้นฝากเตือนเรื่องการคบค้าสมาคมกับคนหมู่มากครับ ระยะนี้ก็ต้องเลือกคบให้ดีๆ เพราะจะมีทั้งมิตรและศัตรูปะปนกันไป ก็ต้องดูกันให้ดีๆครับ ต่อมาเรามาดูดวงแต่ละด้านกัน ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ดวงด้านไหนจะดี ดวงด้านไหนแย่ มีอะไรที่ต้องระวัง และสุดท้ายก็เป็นเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ก็อย่าลืมดูให้ถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝาก เราไปเริ่มดูกันตั้งแต่ดวงการเงินกันต่อเลยครับ ดวงการเงินและโชคลาภในเดือนเมษายนนี้ ต้องบอกว่าดวงดีทีเดียวครับ ทั้งดวงการเงินและดวงโชคลาภล้วนปรับตัวดีขึ้นมาจากเดือนก่อน เด่นชัดทีเดียว ระยะนี้เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมามากขึ้น หลังจากที่อัดอั้นมานาน จะเริ่มทยอยเข้ามาให้เห็นกันมากขึ้นทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น หวังเงินหวังทอง หวังได้มากขึ้น หยิบจับทำอะไรก็เป็นได้เงินทีเดียว ก็เรียกว่ากระแสเงินกำลังจะพัดผ่านมาทางคุณแล้ว ก็ให้รีบคว้าไว้ อย่านิ่งนอนใจ ระยะนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะกระแสเงินอาจจะไม่ได้พัดผ่านมาบ่อยๆ และก็ไม่ได้มาอยู่ตลอด มันอาจจะมาเร็วไปเร็ว เพราะฉะนั้นใครทำอะไรอยู่ก็เลิกบ่นเลิกท้อ แล้วหันมาสร้างเงินสร้างงาน สร้างฐานะให้มั่นคง ให้ร่ำรวยกันได้แล้ว และควรจะเริ่มทำกันอย่างจริงจัง เลิกใส่ใจคนอื่น หันมาโฟกัสที่เป้าหมาย พุ่งเป้าไปที่งานตรงหน้า อย่าวอกแวก และคุณก็จะเก็บเกี่ยวกระแสเงินที่กำลังจะไหลมาได้เป็นกอบเป็นกำ ก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ ทำธุรกิจ ทำอาชีพอะไรก็ตาม ล้วนสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นหนทางชัดเจนกว่ากัน ระยะนี้จึงเป็นลักษณะของทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นงานคือเงิน ทำงานเยอะ เงินก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งดวงการเงินเริ่มดีขึ้นแบบนี้ ก็รับรองเลยว่าสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป จะได้กลับคืนกลับมาอย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ และเรื่องเด่นๆต่อมา นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภ อันนี้หลายคนหวังมากทีเดียว เพราะทำงานหาเงินก็พอจะรู้ว่ารายได้ประมาณไหน บางคนก็ไม่พอ อยากได้เงินเพิ่ม อยากได้เงินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งระยะนี้ก็ถือว่าดวงโชคลาภดีเด่นทีเดียวครับ และก็มีโอกาสจะได้โชคใหญ่ด้วย ซึ่งระยะที่ดีก็คือตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงต้นเดือนหน้า ก็มีลุ้นเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเยอะทีเดียวครับ ก็ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้จะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเกิดขึ้น ซึ่งบางดวงก็อาจจะเจอแต่เรื่องดี ไม่เจอเรื่องร้าย แต่บางดวงก็เจอทั้งสองแบบ หรือว่าบางดวงโชคไม่ดี เจอแต่เรื่องร้าย ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน เพราะยังมีเรื่องของวันเดือนปีเกิด ที่ต้องมาตรวจดูร่วมด้วย ส่วนคำทำนายในคลิปนี้ ก็จะเป็นภาพรวมกว้างๆมากกว่าครับ ก็ขอให้ทำความเข้าใจกันไว้ก่อน ก็กลับมาดูดวงการงานกันต่อครับ ที่บอกว่าเรื่องดี คือระยะนี้การงานเป็นช่วงของความก้าวหน้า เติบโต เป็นไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น ซึ่งก็จะมีโอกาสให้ได้ขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องงานไปสู่จุดที่ดีขึ้น ก็อย่างเช่นว่าได้ปรับตำแหน่ง ได้โยกย้ายงาน เปลี่ยนหน้าที่ใหม่ เลื่อนขั้น ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ฤดูของการปรับตำแหน่งก็ตาม แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะบางครั้งบางบริษัท หรือว่าบางองค์กรห้างร้าน บางทีก็นึกอยากจะปรับเปลี่ยน ปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างทันที ไม่ต้องรอให้สิ้นปีก็ได้ เพราะเดี๋ยวไม่ทันกิน ส่วนคนทำธุรกิจก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบในด้านนี้ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องรายได้กำไรที่อาจจะปรับตัวดีขึ้น จึงไม่มีอะไรต้องกังวลในระยะนี้ครับ ส่วนเรื่องไม่ดีในดวงการงานระยะนี้ ก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับคนในที่ทำงาน มีปัญหากัน แบ่งพรรคแบ่งพวก หรือถูกกลั่นแกล้ง ขัดขา แทงข้างหลัง อะไรแบบนี้ครับ ระยะนี้ต้องระมัดระวังตัวกันให้ดี ระวังเหตุความขัดแย้งในด้านการงาน การทำงาน เลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง จะเป็นการดีครับ ส่วนเรื่องของความรักครอบครัว ระยะนี้ยังเป็นไปด้วยดี เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังราบรื่นลงตัว ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เดินทางได้ท่องเที่ยวร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าครอบครัวเครือญาติต่างๆ เป็นเดือนแห่งความสุข การเฉลิมฉลอง และความอบอุ่นกันในครอบครัว ไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งอะไรใหญ่โตในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านคนโสด ระยะนี้ก็เป็นข่าวดีทีเดียวครับ เพราะจะมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ พบคนที่ถูกใจ จากการเดินทางไกล ไปตามสถานที่ต่างๆ หรือใครจะไปไหว้พระที่วัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม หากคุณขอพรในเรื่องของความรักแล้วก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังในเร็ววันเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ ระยะนี้ต้องระวังดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเป็นพิเศษหน่อยครับ เพราะอย่างที่บอกไปในตอนต้น คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ โดยเฉพาะกับเรื่องของสภาพอากาศ อย่าไปอยู่ในที่แจ้งนานๆ เพราะว่าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทัน ก็จะทำให้ไม่สบายได้ ยิ่งถ้าใครเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงอากาศร้อนจัดๆแล้วไปเจอน้ำเย็นๆเข้า ก็อาจจะมีอาการได้เหมือนกัน ส่วนใครจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยว ก็วางแผนเรื่องการเดินทางให้ดีๆครับ เพราะว่าการเดินทางอาจจะยากลำบาก และเจออุปสรรคบ้างในช่วงระยะนี้ครับ ก็ต้องอาศัยความใจเย็น มีสติไม่ประมาท จะได้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กันอย่างมีความสุขครับ ส่งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน ระยะนี้การกระทำต่างๆ อาจจะยังไม่ราบรื่น ไม่เป็นดังใจ มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ก็ไม่รู้มีอะไรมาขัดขวาง มาทำให้สะดุดไปต่อลำบาก ปัญหาอุปสรรคเยอะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ อาชีพอิสระ อันนี้จะรู้สึกได้ชัดเจนว่ามันไม่ธรรมดา ปัญหามันเยอะขึ้น และถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตติดขัดไม่ราบรื่น ไม่เป็นดังใจ ก็ขอแนะนำครับ ให้เสริมดวงกันสักหน่อย เพื่ออะไรอะไรจะกลับมาดีขึ้น และวิธีการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ที่ดี และเหมาะกับคุณในช่วงนี้ คือให้มันถือศีลกินเจ เพื่อเสริมบุญบารมีให้กับตัวเอง ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายมาขัดขวาง หรือว่ามาทำอันตรายเราได้ ตลอดจนขจัดปัดเป่า เคราะห์กรรม ให้ทุเลาเบาบางลง ให้กลับมามีชีวิตที่ราบรื่นขึ้น ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ก็ขอแนะนำครับในเดือนนี้ จบคำพยากรณ์สำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย ก่อนจากกัน ผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ